เฮ้ยมาว่ะร่างสามว่ะมีโอกาสนะ เฮ้ยผมกับพีฟผมกับพีฟมีมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ ไม่รู้เก่งไหมนะ ก็ยังโอเคได้เดี๋ยวแอตตาก็เดี๋ยวจะขอชี้แจงเรื่อง stream ก่อนนะครับก็เห็นมีหลายคนนะครับบอกอ่าอยากจะเล่นด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันวันที่ผม stream แล้วกันเดี๋ยวผมขอไปซ่อมจอก่อนนะครับ ขอวันว่างๆเดี๋ยวดูอีกทีว่าวันไหนแต่ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าแหละครับเสาร์อาทิตย์แหละเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
REXIZSHOP บริการขาย ไอ ดี ราคาถูก มีหลาย map ให้เลือก เช่น All Star King Legacy Blox Fruits และ Anime Adventure และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ สนใจกดลิงก์ใต้ description นะครับ
สวัสดีครับนี่ผมบาสจากช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้เกม Roblox นะครับใน map All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับก็มันมีอีเวนต์ใหม่มานะก็อันนี้น่าจะเป็นตู้ใหม่นะครับ อันนี้ตู้เก่าเดี๋ยวเรารอใส่โค้ดได้แล้วเราไปสุ่มตู้ใหม่กันดีกว่ามันมีทันจิโร่นะครับต้องสุ่มนะเดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรวะลืมชื่อมันนะเพนเออใช่เพนนะครับชื่อเต็มมันอะไรไม่รู้แล้วมีอิจิโกะนะครับมีเบสซิ่งนะเบสซิ่งสามตัวเลยนะครับ เจ็ดดาวตัวนี้น่าสุ่มน่าสุ่มเดี๋ยวรอรอใส่ใส่โค้ดได้เดี๋ยวผมขอดูกันว่าใส่โค้ดได้ยังนะครับ อันนี้โค้ดเก่าโอเคครับเหลืออีกสิบเอ็ดนาทีใช่ใช่เราไปลง raid รอดีกว่านะครับคราวที่แล้วเราลงถึงตรงไหนแล้ววะอันนี้ไปแล้วต่อไปก็นี้สินะอันนี้มันด่านใครครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับเท่านี้น่าจะสู้ไหวอยู่สู้ไหวอยู่แหละเราต้องเล่นให้ครบทุกด่านนะครับเราจะได้ของครบทุกอันนะครับไม่ไม่รู้ว่าจำเป็นไหมแต่เราก็ลงไว้ก่อนเอ่อผมวางผิดด้านจะเล่นจะเล่น <laughs> มันอยู่ด้านนี้ผมไปวางข้างหลังโอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันหลังไปกันหลังไป ก็ว่าอยู่มอนมันไม่ออกมาเลยมีโอกาสแตกสูงแตกได้เนี่ยชิปละ โอเคแตก โอ้ยน่าจะน่าจะยากอยู่น่าจะยากอยู่เดี๋ยวเรากลับกลับไปอัพตัวเปลี่ยนแผนอะไรกันเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปลองกันใหม่ผมเอามามาแล้วนะ มันมันไม่ขึ้นให้ดูอ่ะ ก็ลืมมันได้เลยว่ะไม่รู้แต่เดี๋ยวเราน่าจะเก็บให้หมดเลยเมื่อกี้ด่านไหนนะ พอด่านห้าสิบ extreme ไปเลย รอบแรกวางตังมาเลยนะ เดี๋ยวไงก็เด้งทันแหละมั้งกันตรงไหนวะตรงนี้โอเคกันหลังไป แล้วเดี๋ยวเราอัพตังสักพัก โอเคครับตัวแอร์มาละเดี๋ยวเราวางสักตรงนี้แล้วกันอัพไปสักหน่อยปรับให้ตีแอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวข้างหลังเราจัดการเองมันจะหลุดไหมนี่ อย่าละอย่าละอย่าละ เล่นใหม่ มันหลุดอ่ะน่าจะต้องวางการ์ดก่อนช่วยนะแบบช่วยรีด damage เราไปอัพแอร์เยอะเกินไงไม่ผ่านหรอทุกคนเดี๋ยวเราเราน่าจะสุ่มตัวได้แล้วเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันแล้วเดี๋ยวไปสุ่มตัวกันผมเพิ่งรู้ว่ามันมี max unit ด้วยโหดูดิผมวางเต็มเลยเนี่ยไม่ได้อัพเลย โอเคได้โค้ดแล้วได้มาสองร้อยไปสุ่ม Stardust กันดีกว่า ตรงตู้นี้อยู่แล้วอยากได้ทันจิโร่นะครับ บอลไม่ม่วง ปึ๊บโอ้โหร่างธรรมดา มีคนบอกว่าให้ดูตอนมันตีมันลูฟี่ไม่ตีลังกาอย่างนี้ skip เลยฮะ ดัด แต่มันเป็นดัดลายนี่เอ้ยนี่ไงเพน แต่เพนล่างไอ้นี่นะ เอ้ยมันไม่ใช่เพนดิมัน เออมันคือเพนนั่นแหละเออ มันคือเพนใช่มันคือเพน ปึ๊บโอ้โหบอลฟ้าใส่มาเชียว เฮ้ยมาว่ะล่างสาวว่ะมีโอกาสนะ ไม่ตีลังกา เฮ้ยผมกับพริบผมกับพริบมีมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขอสักตัว มันกิบมาหลายแล้วนะ โอเคห้าดาวมาสองตัวนะแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจห้าดาวมาสามตัวนะ แล้วเฮ้ยเอาว่าได้เพนว่ะ ไม่รู้เก่งไหมนะ ก็ยังโอเคได้เดี๋ยวแอตตา ยังโอเคที่ยังได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาหลายหลายละเพราะว่าคราวที่แล้วเสียไปห้าร้อยนะครับ เสียไปห้าร้อยไม่ได้อะไรเลยนะ เฮ้ยแปลงร่างขั้นสามว่ะมามามา มีโอกาสมีโอกาส กับพี่บีก็เปล่า ไม่กับพริบนะคราวที่แล้วเสียไปเยอะนะเจ็บไปเยอะ คราวนี้ได้อยู่ได้อยู่ กระตุกเล็กน้อย ลูฟี่ว่ะ ลอยว่ะลอยมาแตงว่ะ ตึ๊บโอเคหมด มาโลฟรี โลฟรีนะเราอยากได้ทันจิโร่นะฮะ มาไหมโอ้โหร่างธรรมดามาอย่างนี้ skip เลย นัตสึ นารูโตะ เราขาดใครบ้างแล้วในตู้มีขาด ขาดใครวะอ๋ออิจิโกะแล้วก็ มีทันจิโร่นะทันจิโร่ดีอยากได้อยู่ สุ่มต่อสุ่มต่อ ทำไมมันดู กลากเกลื่อนอย่างนี้เนี่ย ก็ยังดีนะยังดีได้ตัวหน้าตู้มานะ โอเคหมด หมดแล้วหมดแล้ว ไหนขอดูเพนหน่อยขอดูเพนหน่อย อยากรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนกันเชียวนะไอพวกนี้หาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะอย่าอย่าบอกนะต้องสุ่มอะหรือว่าต้องไปลง raid วะโอเคครับทุกคนผมมันลง Infinity กับใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเราลงไปก่อนเราอยากรู้ว่าแบบเราจะไปได้ถึงไหนนะครับอยากเออมันคุยประจำวันมันเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยป่ะน่าจะหนึ่งร้อยนะครับ ไม่รู้จะผมเล่นคนเดียวไม่ถึงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเล่นกับชาวบ้านน่าจะถึงอยู่แหละมั้ง มั้งนะ แล้วก็วางตัวแล้วก็อัพตังค์ไปก่อนเลยโอเคครับทุกคนตัวเริ่มหลุดมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ที่อ่านี่ wave เจ็ดห้าแล้วนะ น่าจะแปดสิบแล้ว ไม่หรอกมั้งข้างหลังก็มีตัวอีกเนี่ยเห็นปะ ข้างหลังก็มีตัวกันอยู่ โอเคครับ wave เก้าสิบแล้ว หลุด wave เก้าสิบโอเค เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง ผมทำอะไรมากไม่ได้นะ ผมได้แค่แถวนี้ละ ตัวนี้มันเกินความสามารถว่ะ เก้าสอง wave แล้วนะ wave ที่เก้าสองแล้ว ได้อยู่ แต่น่าจะใกล้ไปแล้วโอเค น่าจะไปละเลือดเหลือกี่ล้านอะอ๋อ speed อยู่ตรงนี้ รถแม่ง spawn นั่นแหละตรงนี้ พระเจ้า spawn อย่างไกลอะ ผมนึกว่า เอ๊ะ ตัวอะไรมันตีเป็นรถยนต์วะ หลุดเรียบร้อย แปดร้อย เอ็ม ได้ที่ wave แปดสิบกว่า โอเค ระบบไอ้นี้กลับมาแล้ว เยี่ยมเยี่ยม เรากลับไปหน้าแรกกันก่อน โอเคครับ ตอนนี้ตัวใหม่มันเข้าตู้อยู่นะ เป็นโคนันหกดาวธาตุแสง เราต้องสุ่ม แต่ผมจะเก็บไว้ ผมไม่รู้ว่าไอมันจะมาอีก แบบว่าอีกกี่ อีก มันจะมาอีกไหมนะครับ เราจะลุ้นดีไหม ลอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองลุ้น แต่ว่าเดี๋ยวขอ เคลียร์คลังก่อนนะครับ โอเค สุ่มต่อ สุ่มต่อ เรา เราลุ้นบ้างดีกว่า เราลุ้นบ้างดีกว่า ลุ้นน่าจะแบบมีโอกาสได้ดีกว่านะ หรือเปล่า เฮ้ย หรือเราไม่มีดวงกับตัวนี้ โอเค มีเบียคุยะมาเป็นห้าดาว รู้สึกห้าดาวเราก็ได้มาเยอะอยู่นะ โอเค ไม่ได้ละ มันเริ่มละ มันเริ่มออกฤทธิ์ละ อืม เราต้องเก็บ เก็บ เก็บเพชรไว้สุ่มไอบ้างนะ ไม่ให้สุ่มหมด เถอะ ฟักทองนี่ทำอะไร มันเอาไว้ทำอะไรเอ่ย ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเราเคลียร์ตัวอีกรอบหนึ่ง ไม่ดิ เคลียร์ทำไม มันยังสุ่มต่อได้นี่หว่า ก็สุ่มต่อเลยละกัน เบียคุยะ โอ้ ห้าดาวเยอะมาก แต่อยากได้หกดาวไง อ่า สวยนะครับ ได้หกดาวก่อน สุดยอด สุดยอด เราขึ้นไปดูก่อน ถ้าแสงตี ตีสองพันห้านะครับ เดี๋ยวเราลองไปลองไปลอง test ในนี่ก่อนนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า ห้องฝึก เออ นั่นแหละ ห้อง test ไหนดูการตีหน่อย เหมือน ปลาอะไร ปลากระดาษเหรอ ใช่ ปลากระดาษแล้วกระดาษระเบิด อ๋อ ดาวกระจาย ดาวกระจายกระดาษ สองวิตีทีนะครับ อัพอีกขั้น สองหมื่น เปลี่ยนเป็นตีสี่นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เปลี่ยนการตีเป็นไฮบริด แล้วก็ตีสามแสนเจ็ด ปึ๊บ วงใหญ่ขึ้นนะครับ สี่วิตีที วงใหญ่ขึ้นนะครับ อ๋อ เปลี่ยนเป็นแบบหนามกระดาษแทงลงมา อู้ damage ใช้ได้เลยนะครับ อัพแค่สองสองเท่าไหร่เมื่อกี้สองหมื่นใช่ อัพมาแค่สองหมื่นนะครับ ตีสามแสนละ ต่อไปอัพสี่หมื่นนะครับ เพิ่ม damage เป็นแปดแสนนะครับ ไม่ได้เพิ่มอะไรอย่างอื่น แล้วก็อัพเจ็ดหมื่นเพิ่ม damage เป็นล้านสามระยะเพิ่มเป็นแปดสิบแล้วก็มีมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ เปลี่ยนท่านั่นเอง เป็นท่าระเบิดนะครับ ตีแอร์ได้นะ ตีแอร์ได้ตัวนี้ตีแอร์ได้ วงกว้างอยู่กว้างอยู่ แล้วก็ตีสี่วินะครับ ตีค่อนข้างจะเร็วเลยนะ อ่าเก้าหมื่นเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ แล้วก็แสนสองนะครับ เพิ่ม damage เป็นสองล้านหกนะครับ อ่าเพิ่มระยะเป็นร้อยแล้วก็มีท่าเพิ่ม เอ้ย เดี๋ยว มันเหมือนเพิ่มระยะปะแต่อยากรู้ท่ากดมันคือท่าอะไรอะ cooldown นานมากเลยนะท่ากด นี่ท่าสุดท้ายก็เป็นท่าแบบกระดาษระเบิดนะครับ damage เวลแรกอยู่ที่สองล้านหกนะครับ ก็แรงนะ แรงแรง แรงเลยแหละตีแอร์ได้ด้วยนะ ผมไม่มีตัวตีแอร์ได้เลยนะ แบบตีแอร์แบบดีๆ อันนี้เป็นตัวตีแอร์ดีๆตัวแรก แต่มันเป็นไฮบริดอะมันก็แบบไม่ได้วางไปแล้วตีเลยนะโอเคเดี๋ยวเรารอตู้ เดี๋ยวเรารอดูตู้ต่อไปกันนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นตู้ไอเดี๋ยวเราสุ่มนะ ตอนตู้ไอมาผมสุ่มไม่ทันนะโอเคครับผมตู้ต่อไปแม่งไม่ใช่โอชินะรู้งี้น่าสุ่มไอ้ฟักทองจากอีเวนต์ก่อน แม่งไปแล้วไม่รู้จะกลับมาไหมนะครับสำหรับนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคำพูดกิริยาวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งมันจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือเล่นหรือบอกแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผม bye ครับ see you again เจอกันแล้วครับผม bye ครับ